นายกชื่นชมลิซ่า BLACKPINK ส่ง Soft Power ไทยดังไกลไปทั่วโลก โฆษกรัฐบาลเผยนายกชื่นชมลิซ่าส่ง Soft Power ผ้ามัดหมี่ย้อมครามหมักโคลนไทยให้ดังไกลไปทั่วโลก ชวนปักหมุด วัดโบราณ3แห่งกระตุ้นกระแสผ้าไทยและการท่องเที่ยวให้คึกคัก เมื่อวันที่ 10 มิถุนายนที่ผ่านมา นานุชา บูรพชัยศรี รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เผยว่า จากกรณีที่มีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของลิซ่า BLACKPINK ที่เป็นกระแสบนโลกออนไลน์ ด้วยการแต่งกายสวมผ้าไทย ผ้ามัดหมี่ย้อมครามหมักโคลน ซึ่งเป็นผ้าทอลายโบราณจากร้านชานเรือน ตลาดผ้านาข่า อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี ไปเที่ยววัดที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา กับกลุ่มเพื่อน จนกลายเป็นการปลุกกระแสผ้าไทย และสถานที่ท่องเที่ยวของไทย ให้โด่งดังกลายเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก รวมทั้งทำให้การท่องเที่ยวในพื้นที่ต่างๆของประเทศไทย มีความคึกคักมากขึ้น โดยเฉพาะในสถานที่ท่องเที่ยวที่น้องลิซ่าได้เดินทางไปเที่ยว ส่งผลให้เกิดรายได้ของร้านต่างๆ ในพื้นที่เพิ่มมากขึ้น พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ชื่นชมลิซ่าที่ได้มีการแสดงออกถึงความรัก และความภาคภูมิใจในความเป็นไทยมาโดยตลอด โดยการแต่งกายสวมผ้าไทยหรือชุดไทยตามโอกาสที่เหมาะสม รวมถึงการพูดถึงความเป็นไทยต่างๆ ผ่านรายการและกิจกรรมที่เข้าร่วม เช่นกรณีการแต่งชุดไทยและสวมชฎาใน MV ของลิซ่า ทำให้สามารถสร้างกระแสให้คนให้ความสนใจชุดไทย เอกลักษณ์และวัฒนธรรมของไทย ให้เป็นที่รู้จักในสายตาของชาวต่างชาติมากยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นความคิดที่สร้างสรรค์ที่นำมาผสมสานความร่วมสมัยทางวัฒนธรรม นำไปเผยแพร่ระดับโลก รวมถึงส่งผลให้คนไทยในประเทศโดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่น หรือคนรุ่นใหม่ หันมาสนใจในการสวมผ้าไทย และภาคภูมิใจในความเป็นไทยเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย และนี่ก็คือคำชมของนายกรัฐมนตรีที่มีต่อน้องลิซ่า BLACKPINK ที่ส่ง Soft Power ไทยดังไกลไปทั่วโลกค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ